สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Hiso Happenings ค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งเรื่องราวของน้ำหอม แล้วก็เรื่องราวของนักเขียนชื่อดังมาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่แบรนด์น้ำหอมสุดหรูสัญชาติฝรั่งเศสอย่างเกอร์แลงกันก่อนเลยค่ะสำหรับเกอร์แลงนะคะ แบรนด์น้ำหอมสุดหรูของประเทศฝรั่งเศสก็ได้นำคอลเลคชันน้ำหอมที่เคยได้รับความนิยมอย่างสูงอย่าง Royal Extract ค่ะ กลับมาผลิตแล้วก็จำหน่ายอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ค่ะ ในครั้งนี้นะคะทางแบรนด์ก็ได้จับมือกับ Harrods ห้างหรูชื่อดังของกรุงลอนดอน ผลิตน้ำหอมคอลเลกชันนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยครั้งนี้ตั้งชื่อว่า Royal Extract 2 เพื่อเป็นการให้เกียรติกับ Pierre François Pascal ผู้ก่อตั้งแบรนด์รวมถึงผู้ที่ผลิตน้ำหอมกลิ่นนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับกลิ่นครั้งแรกก็คือ Royal Extract Flower ผลิตออกมาในปี 1828 นั่นเองค่ะโดยขวดน้ำหอมรูปทรงคลาสสิกของแบรนด์เกอร์แลงยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าสีค่ะ ใช้เป็นสีเขียวอมดำและสีทอง ซึ่งเป็นสีประจำห้างของ Harrods นั่นเองค่ะ โดยน้ำหอมคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมแบบยูนิเซ็กซ์ที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย โดยมีกลิ่นของส้ม ต้นสนซีดา แล้วก็ดอกไฮยาซิน ส่วนราคาของน้ำหอมคอลเลกชันนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ขวดละ 560 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 18,000 บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะสำหรับนักเขียนชื่อดังอย่าง J.K. Rowling ที่แฟนๆ และ Harry Potter ต้องรู้จักกันทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าคุณนะคะเคยเป็นคนหนึ่งที่อ่านนิยายพ่อมด Harry Potter แล้วก็คิดว่า J.K. Rowling นั้นมีจินตนาการแสนบรรเจิดแบบนี้ได้อย่างไรค่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่บ้านของเธอเมื่อเธอเคยอยู่สมัยยังเด็กๆนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่ทุสฮิลเป็นหมู่บ้านเล็กๆในประเทศอังกฤษ แล้วก็เป็นบ้านที่เหมือนกับหลุดออกมาจากหน้านิยายของ Harry Potter ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะโดยล่าสุดค่ะทางด้านของ J.K. Rowling ก็ได้บ้านหลังเก่าหลังนี้ของเธอคืนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของเธอเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ โดยเธอซื้อคืนมาในราคา 400,000 ปอนด์หรือว่า 16 ล้าน2แสนบาทนั่นเองค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านหินที่โดดเด่นด้วยดีไซน์เหมือนบ้านยุคดั้งเดิมในแบบอังกฤษนะคะ แล้วก็มีห้องใต้บันไดเหมือนกับห้องนอนเล็กๆที่แฮร์รี่อาศัยอยู่กับครอบครัวตระกูลดัสลีย์โดยห้องนอนนี้นะคะของ J.K. Rowling เธอก็ได้เขียนเอาไว้ด้วยค่ะว่า Joanne Rowling slept here เสียค่า 1,982 อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรื่องราวของติ๊บแล้วก็ Hiso Happening หมดลงอีกแล้ว ในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรมาอัปเดตกันต้องติดตามชม ส่วนวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ